สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคย เกษตรคนชอบปลูก วันนี้จะพาไปตัดหญ้าหลังบ้านสวนเล็กๆของผมนะครับ อันนี้คือ 500 มิลลิลิตร เราจะผสมเข้ากับ 25 ต่อ 1 ก็ได้ หรือ 20 ต่อ 1 หรือ 40 ต่อ 1 แต่ที่ผมใช้คือ 25 ต่อ 1 ก็หมายความว่าน้ำมัน 25 ส่วนต่อโอโตลุป 1 ส่วนนะครับ ผมก็จะเทน้ำมันลงไปก่อนเลย 500 มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำมันโอโตลุปยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เติมไปเลยให้ได้ 25 ต่อ 1 แล้วเขย่าให้เข้ากันครับ แล้วก็ใช้ได้เลย25 ต่อ 1 หมายความว่าน้ำมัน 25 ส่วนนะครับ แล้วก็โอโตลุป 1 ส่วน ตามสัดส่วนที่เหมาะสม เดี๋ยวเราไปตัดหญ้ากันเลยครับ อันนี้ก็เป็นสวนทุเรียนเล็กๆหลังบ้านของผมนะครับ มีไม่กี่ต้นหญ้ามันเริ่มยาวแล้วครับ ก็ต้องจัดการมันซะหน่อย เดี๋ยวเราไปดูตอนตัดเสร็จแล้วดีกว่าครับ นี่ครับ ตัดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ ก็จะเตียนๆหน่อย อันนี้เป็นสวนทุเรียนหลังบ้านของผมนะครับ มีทั้งหมดที่ผมปลูกอยู่มีทั้งหมดประมาณ 60 ต้นนะครับ แล้วต้นทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วมีอยู่ประมาณ 40 ต้น อีก 20 ต้นก็เป็นอายุน้อยๆอยู่ครับ ประมาณอยู่ระหว่าง 1 ปีถึง 3-4 ปีนะครับ ที่ยังไม่ให้ผลผลิต แล้วก็มีปลูกใหม่เพิ่งปลูกมาได้สัก 3-4 เดือนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 30 ต้น ผมไม่มีสปริงเกอร์นะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นลากสายรถนะครับ ขอให้เพื่อนๆทำงานด้วยความสนุกนะครับ จะได้ไม่เบื่อกับงานที่เราทำ ส่วนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ